วันที่ สิบสาม สิงหาคม ปี หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด ตามหลักปฏิทินนิกายโมอาทัส พื้นที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของทวีปพีรันจะถูกทำให้หายไปตลอดกาล ทวีปพีรันประกอบไปด้วยเมืองหลวงหลักๆของมนุษย์ นั่นก็คือโรทาเรีย ซึ่งตั้งตามศิลาลึกลับที่พบเจอเมื่อหลายพันปีก่อน ณ ใต้ปราสาทของท่านเจ้าเมือง ว่ากันว่ามันคือชื่อของพระเจ้าที่สร้างโลกใบนี้ขึ้นมา ถึงแม้ศิลาจะดูไม่สมส่วนและดูเหมือนมีบางอย่างขาดหาย แต่ด้วยศรัทธาอันแรงกล้า ทุกคนพร้อมใจที่จะเชื่อมั่นแผ่นหินโบราณอย่างไร้ข้อกังขา ซึ่งแน่นอนว่านอกจากเมืองโรทาเรียที่เป็นเมืองศูนย์กลางของเหล่ามวลมนุษย์แล้ว ยังมีสัตว์วิเศษอีกหลากหลายตนที่อาศัยอยู่ร่วมกันใต้ร่มเงาแห่งอิกดราซิลอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ อย่างที่พวกเจ้าเห็น มีทั้งครึ่งคน ครึ่งสัตว์ มนุษย์กลายพันธุ์ และอีกมากมายนับไม่ถ้วน เมื่อครั้งอดีตกาล ได้มีเผ่าเอลฟ์ พิกซี่ หรือแม้กระทั่งเผ่ามังกร ออกมาเดินเล่นให้พบเห็นได้อยู่บ่อยครั้ง แต่ณตอนนี้กลับไม่มีใครเห็นพวกเขามาหลายร้อยปีแล้ว อันที่จริง เมื่อก่อนก็ไม่ได้มีพวกเขาอยู่เยอะกันขนาดนี้ ย้อนกลับไปครั้งที่โลกยังไม่มีมานา พวกหูยาวเขาว่ากันนะนะ พวกนั้นก็เป็นเหล่าสรรพสัตว์ตามป่าตามเขา ที่ไม่มีจิตสำนึกเป็นของตัวเองเสียด้วยซ้ำ จนกระทั่งการมาถึงของพระเจ้าผู้ให้กำเนิด และการมีอยู่ของอิกดราซิล ที่ว่ากันว่าเป็นแหล่งผลิตพลังชีวิตที่สำคัญอย่างมานา ได้ถือกำเนิดขึ้น จากใบไม้ใบหญ้าสู่พืชพันธุ์วิเศษ จากสัตว์ป่า บัดนี้ได้กลายเป็นสัตว์วิเศษ และกึ่งมนุษย์อีกมากมาย ที่มีทั้งสติปัญญาและความว่องไว แต่นั่นเป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตที่ได้รับมานาในปริมาณที่พอดีเท่านั้น เดิมทีแล้ว อิกดราซิลนั้นเติบโตอยู่ท่ามกลางผืนป่าเขียวขจี แต่ต้นไม้นั้นผลิตพลังมานาที่มีความหนาแน่นในปริมาณมากจนเกินไป จนส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมรอบข้าง และเปลี่ยนผืนป่านี้ให้กลายเป็นโพรงถ้ำขนาดใหญ่ เมื่อสะสมเป็นเวลานาน โครงสร้างด้านในของมันเริ่มแปลกตาขึ้นเรื่อยๆ และอิกดราซิลที่เคยอยู่รับแสงตะวันก็ได้จมดิ่งลึกลงไปยังจุดต่ำสุด ในเวลาต่อมาสถานที่แห่งนี้จึงถูกเรียกว่า ดันเจียนทั้งสิบสอง เมื่ออิกดราซิลจมลงสู่ห้วงลึก สิ่งมีชีวิตที่ได้สัมผัสกับมานาที่มากจนเกินไป ได้แปรเปลี่ยนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่า มอนสเตอร์ พวกมันทั้งไร้สติปัญญาและจิตสำนึก การอาละวาดอย่างบ้าคลั่งจึงเริ่มต้น ด้วยพละกำลังที่เหนือกว่าเป็นอย่างมาก มนุษยชาติจึงต้องหาทางเอาตัวรอด ก่อนผู้คนจะล้มตายจากความโกลาหลนี้ไปทั่วผืนทวีป จากนั้นไม่นานก็ได้มีนักเล่นแร่แปรธาตุผู้หนึ่งค้นพบการไหลเวียนมานาในตัวมนุษย์ ที่สามารถแปลเปลี่ยนมานานั้นให้กลายเป็นอนุเวทที่ทรงพลังได้ การตอบโต้กลับของมนุษย์จึงได้เริ่มต้นขึ้น มนุษย์นั้นกลับขึ้นมายังจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารอีกครั้ง แม้จะไม่สามารถหยุดยั้งการเกิดของมอนสเตอร์ได้
ฮีโร่มาแล้ว
แต่ก็สามารถป้องกันตัวเองและใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้
ย่า ไม่เป็นอะไรใช่ไหม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่สาว
อารยธรรมมานาสร้างสรรค์ให้เกิดศาสตร์เวทมนต์หลากหลายแขนงนับไม่ถ้วน ธาตุหลักทั้งเจ็ดได้ถือกำเนิดขึ้น เพื่อหาผู้ถือครองพลัง ดิน น้ำ ลม ไฟ ไฟฟ้า แสง และความมืด โลกใบหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเกือบล่มสลาย จึงถูกคัดสรรให้กลายเป็นสิ่งที่สวยงามและแสนวิเศษในพริบตา สายลมที่พัดผ่านใบหน้า เผยให้เห็นทิวทัศน์ที่แสนตระการตาหลากหลายสถานที่ที่รอให้เราได้ค้นพบ ป่าพิกซี่ที่กล่าวขนานนามว่าเป็นที่อยู่ของเหล่าภูตตัวน้อย และเหล่าเอลฟ์สาวผู้งดงามดุจดั่งเทพี รูนาเรีย ดินแดนพระจันทร์เสี้ยวที่ถูกปกคลุมไปด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์อันบริสุทธิ์ นครเทวาที่กลายเป็นอาณาจักรล่มสลายในเวลาต่อมา โมดาไว ดินแดนแห่งอัญมณีและมานาประดิษฐ์ ความรู้ที่นำพาสิ่งประดิษฐ์ต่างๆไปยังขีปนาวุธมายังณที่แห่งนี้ แต่ทว่าผู้คนกลับหายไปอย่างลึกลับและไร้ร่องรอย มหาวิหารแห่งความเมตตา ผู้อบอ้อมอารีและน้อมรับความอวยพรโดยตรงจากพระผู้เป็นเจ้า เพื่อช่วยเหลือเหล่าผู้ยากลำบากและขจัดบาปของมนุษย์ทั้งปวง ศาสนจักรเอสเทรัส เมืองหลวงที่รวบรวมหลากหลายชีวิตไว้ยังศูนย์กลางโรทาเรีย สถานที่ซึ่งเป็นประหนึ่งจุดเริ่มต้นของการเดินทางแห่งโชคชะตา ที่ตั้งของกิลด์นักผจญภัยที่ใหญ่ที่สุดในทวีป เปลวเพลิงสีชาติ ช่วงเวลาทำให้ได้พบเจอผู้คน หลากหลายเผ่าพันธุ์ หลากหลายนิสัย หลากหลายความเชื่อ และหลากหลายความคิด
อย่าทะเลาะกันนะ
โอ้ย มาถีบเฉยเลย ไอ้บักหำนี่
การเดินทางอันไร้ที่สิ้นสุดได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อสองเท้าก้าวเดินออกจากประตูเมือง ข้ามผ่านผืนป่าทวีป ไปยังสถานที่ที่เต็มไปด้วยภัยอันตรายและความพิศวง ดันเจียนทั้งสิบสอง ที่ยิ่งเดินทางลึกลงไปเท่าไหร่ ก็ดูไม่ออกเลยว่ากำลังเข้าใกล้กับความจริง หรือว่ากำลังไกลห่างจากสิ่งนั้นไปเรื่อยๆ ความขัดแย้งอันไร้ที่สิ้นสุด ปัญหาและขวากหนามถาโถมเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งหนักหน่วงและยากที่จะตัดสินใจ ความเจ็บปวดและความมืดมิด ค่อยๆคืบคลานเข้ามาหาอย่างช้าๆ อะไรคือความจริง อะไรคือสิ่งที่กำลังค้นหา เพื่อคำตอบอันเป็นนิรันดร์ เพื่อพลังอันไร้ที่สิ้นสุด หรือเพื่อกอบกู้โลกใบนี้เอาไว้ ไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่มนุษย์กำลังค้นหา มีเพียงสองขาที่ยังคงก้าวต่อไปอย่างไม่ลดละ เพื่อลงไปยังที่แห่งนั้น จุดที่ลึกที่สุดของความจริงและความฝัน ดันเจียน ชั้นที่สิบสอง มีผู้คนกล่าวขานว่ามันคือจุดที่อยู่ใกล้ต้นตอของการกำเนิดมานามากที่สุด เส้นบรรจบที่อยู่ระหว่างจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด คำตอบของมานาที่มนุษยชาตินั้นตามหา นั่นก็คือ ถึงเวลากินข้าวแล้วนะเด็กๆ
เอ๊ะ แล้วมนุษยชาติได้รู้ความจริงทุกอย่างของมานาหรือยังอะ เล่าต่อก่อนเซ
อ๋อเล่าต่อก่อนสิ นะคะคุณลุง เล่าต่อนะ
เออ
อย่าไปกวนคุณลุงเขาแบบนี้สิ มาเถอะ ทุกคนเรียกแล้วนะ ไปแล้ว เล่านิทานให้พวกเด็กๆฟังเหรอคะ
หืม อ๋อ ก็ประมาณนั้นน่ะนะ อาจจะต้องเรียกว่ามันเป็นตำนานต่างๆของผืนทวีปนี้มากกว่าแล้วนะ คำตอบของมานา ปริศนาของผู้คนที่ไม่เคยค้นพบความจริงของมันจนถึงตอนนี้นะนะ
ถ้าเล่าการเดินทางของคุณลุงลงไปด้วย เด็กๆก็จะสนใจไม่น้อยเลยแล้วนะคะ
การเดินทางของฉันมันไม่มีอะไรมากหรอกนะ ก็แค่เรื่องราวที่ไม่น่าสนใจเรื่องหนึ่งนะ
เดี๋ยว แต่ฉันคิดว่า ถ้าเป็นคุณอาจจะรู้ก็ได้นะคะ คำตอบของมานาปริศนาพวกนั้น
มานาเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับโลกใบนี้ บ้างก็ใช้หายใจ บ้างก็ใช้ชีวิต มีนักเล่นแร่แปรธาตุพิสูจน์ว่ามานาเปรียบเสมือนอากาศที่มีความบริสุทธิ์สูง จนทำให้โครงสร้างต่างๆของมนุษย์และสัตว์ที่สัมผัสกับมันเกิดวิวัฒนาการนะ แต่ถ้าหากว่ามานานั้นปนเปื้อนแล้วก็ ลองคิดดูว่าสิ่งที่บริสุทธิ์และมีคุณสมบัติขนาดนั้น ถูกล้อมรวมกับออร่าแห่งความมืดที่มาปะปนกับอากาศโลก จะเป็นยังไงกันนะ โอ้ยใครลงมาวะไอ้เหี้ยมันสูงจังนี่
โอ้ ย เจ็บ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  เออ
อุ้ยหวยออกเท่าไหร่เนี่ยต้องต้องซื้อหวยแล้วเลขอะไรขูดขูดดูก่อนมันไกล
เออ ฮะ
ลงมาจากไหน ท้องฟ้า ท้องฟ้าเป็นรูปหัวใจ ไม่มันรูปอะไรวะโอ้ยมีคนมาด้วยใคร
ฮะ
อันตรายไหมเนี่ยหน้าตาไม่คุ้นเลยคนแถวไหนนะ คิดแบบนั้นหรือเปล่า
ที่นี่
น่ากลัวจริงๆ
ที่ไหนกัน